มาจ้าทุกคนมื้อนี้นัดคือจะกินป่นปลาจ้ะ นัดซื้อปลาแช่แข็งมานะก็มาต้มใส่น้ำปลาร้าใส่ข่าใส่เครื่องค่ะใส่ขิงกระชายนำจ้ะ แล้วนัดก็จะมาตำเนาะค่ะเนี่ยจ้ะ โอ้ยแต่แซ่บบ่จ้ะหอมปลาร้าทวนๆอยู่จ้า ใส่เครื่องสมุนไพรแล้วจะมาตำจ้า ที่นัดต้มไปเมื่อกี้เนาะค่ะก็เอามากรองจ้ะกรอง กรองเอาน้ำเขานี่ค่ะน้ำนัวๆเลยจ้ะน้ำปลาร้าจ้ะน้ำต้มปลาร้าเอาส่วนเนื้อเขาไปตำแช่แข็งสองชิ้นจ้ะ
มาจ้ะบัดนี้เราก็สิมาตำ เกรงใจเพื่อนบ้านก็เกรงใจจ้าตำค่อยๆค่อยๆตำไป ไปตำไปจ้ะ ตำไปแล้วก็ปรุงเครื่องธรรมดาคือเราเฮ็ดนั่นล่ะค่ะป่นเฮ็ดป่นเฮ็ดน้ำพริกนั่นล่ะจ้าแล้วก็ใส่น้ำปลาร้านัวๆเนาะจ้ะ
บ่แหลกไปกว่านี้ละค่ะเกรงใจเพื่อนบ้านค่ะ แล้วก็เนี่ยค่ะเพิ่มความนัวนะคะผงชูรสค่ะ มักกะใส่บ่มักกะบ่ต้องใส่จ้า ตามด้วยน้ำปลาร้านัวๆจ้า ป่น บ่เฮ็ดข้นไปเด้อจ้าแบบมีน้ำแน่ ป่นคือแบบเฮากินอยู่ท่งนาอยู่บ้านนะคะ คืออยากกินแบบนั้นจ้ะ น้ำปลาจ้ะน้ำปลาทิพรสสิบใส่ พอแล้วจ้ะ นี่นะคะ ป่นแบบบ้านๆขึ้นฮอดบ้านเลยจ้ะ เจียวผักแว่นอิหยังเนาะค่ะเนาะ เจียวผักแว่นเก็บขึ้นมาจากทุ่งนาใหม่ๆเนาะจ้ะผักบุ้ง โอ้ย เว้ามาแล้วขึ้นฮอดบ้านเด้อบาดนี้อยากกลับเมืองไทยแล้วมาบัดนี้ตักเสิร์ฟเฮาบาดนี้ ตำใส่ขิงกระชายนำเด้อจ้ะนี่หอมหอม โอ้ยข้าวเหนียวจ้ำข้าวเหนียวก็นึ่งใหม่ๆพี่น้อง พอด้วยอันนี้ต้นหอมนะจ๊ะต้นหอมซอย จ้าแซ่บๆนำกันค่ะป่นปลาใส่ขิงกระชายจ้าหอมๆเลยจ้า สวัสดีค่ะคำก็มาพ้อกันนัดน้อจ้ะมาจ้ะนัดได้ป่นจ้ะป่นปลามาจ้ะแซ่บๆนำกันค่ะ ป่นปลาแบบบ้านๆนะคะ ป่นใส่เอ่อขิงกระชาย ผักก็จะมีผัก กาดจ้ะ บ่มีผักหยังหลายหรอกค่ะกินแต่ผักกาดนี่ล่ะจ้ะ ผักอันใดมันถูกก็สิกินอันนั้นล่ะจ้ะ <laughs> ยุคเขายากหมากแพงเนาะจ้ะ <laughs> อืม อืม ครับ หวานหวาน ใส่อันนั้น หอมแดงแขกมันก็หวานจ้ะ อืม คำใหญ่ๆพี่น้อง อือหือ สุดยอด ผักเจียวเข้าไป ป่นปลา นัดใส่อ่าบักนาวด้วยจ้ะ นัดลืม ตอนนัดถ่ายคลิปนัดลืมจ้ะ นัดร้อยใส่อยู่จ้ะ อืม ครับ ใส่ขิงกับไส้มันก็หอมจ้ะ สุดยอด ป่นแบบบานๆ เจียวลิ้นฟ้าเจียวอันนี้ปะ เจียวลิ้นฟ้าเจียวผักแว่นนะจ๊ะ อืม ครับ ข้าวเหนียวกับฮ้อนๆ สุกใหม่ๆจ้ะ อืม แซ่บ <coughs> เมนูบ้านๆแต่ว่าแซ่บสุดยอด มาเด้อจ้ะ จำป่นนำกันจ้า อืม บ่ได้ใส่น้ำตาลนะจ๊ะนี่ แต่ว่าหวานหวาน หวานแบบ เป็นธรรมชาติของป่นจ้ะ ป่นแบบ บ่แห้งเกินไปอ่ะจ้ะ มีน้ำน้ำแหน่น้ำปลาร้า จ้าแซ่บหลายค่ะทั้งแซ่บทั้งเผ็ดจ้ามาสิยาวเนาะค่ะน่าจะไปกินตอนหลังไม่จ้า ถ้าเกิดว่ามาคลิปนี้จะไหนก็ฝากเป็นกำลังใจนะในเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะสิได้บ่พลาดเมนูแซ่บๆค่ะขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ